นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักท่านโฆษกรัฐมนตรีผู้อีเด็กเที่ยวผับทั้งหลายแหมมาเป็นแก๊งสารพัดเด็กเลยนะพวกมึงอ่ะรวมตัวกันแม่งบ้านเมืองชิบหายเลย มึงฟัง มันสามารถยกเลิกระเบียบโดยการใช้พระราชกำหนดซึ่งพระราชกำหนดนายกรัฐมนตรีเป็นคนประกาศตั้งแต่ตอนน้ำท่วมคอประชาชนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องเก็บเอกสารอะไรเขาเลย มันมี DNA ของประชาชนเนี่ยอยู่ในเลขที่13หลักทุกๆคนอยู่แล้ว แล้วมึงแค่เนี่ยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเข้าแถวจากนั้นก็ถามกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าลูกบ้านมึงกี่คนลูกบ้านมึงกี่คนก็บ้านมึงกี่คน แล้วมึงก็ประมาณการตรงนั้นเสร็จนะจากนั้นปุ๊บเนี่ย มึงก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมึงไม่ต้องเก็บเอกสารอะไรเลย ประชาชนบางทีบางคนยังจำเลข13หลักตัวเองไม่ได้เลย บัตรประชาชนลอยไปกับน้ำมึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมมันเหลืออะไรล่ะชีวิตเขาอะก็ในเมื่อชีวิตเขาไม่เหลืออะไรอะมึงจะให้เขาจำอะไรเลข13หลักบางทียังไม่จำเลยขนาดกูยังไม่จำเลย มึงเข้าใจไหม มึงก็แค่เอากรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ยกขบวนกันลงไปตั้งแก๊งอยู่ตรงนั้นแล้วจากนั้นปุ๊บมึงก็สแกนหัวแม่มือประชาชน แค่นั้นแหละมึงไม่ต้องเอาเอกสารอะไรเลยหรือไม่ก็คือมึงไม่ต้องสแกนอะไรเลย มึงก็จับลงทะเบียนให้หมดนั่นแหละ มึงเข้าใจที่พูดนี่ไหม แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีชื่อมีแซ่อยู่ในธนาคารออมสินอยู่ในธนาคารธกสทุกๆคนเลย มึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมและสารระบบพวกนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในเนี่ยออมสินหาดใหญ่ธกสหาดใหญ่มันมีชื่อประชาชนหมดเลยและแต่ละคนเนี่ยเคยผูกพร้อมเพย์ไว้กับโครงการของลุงตู่ตอนวิกฤตโควิดอ่ะมันมีชื่อทุกชื่อทุกบ้านเลย มึงก็บูรณาการสิอีควายมึงจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนหาโคตรหาพ่อมึงเหรออีง่าวมึงง่าวแล้วมึงจะไปบริหารชาติหาพ่อมึงอะ